รีบเก็บกันนะ
ทำได้เยี่ยงนี้ทุกวันแลทุกมื้อจักดีแท้
พวกข้าก็จักพยายามแต่ถ้าเจ้าเมืองเป็นห่วงงานมากกว่าการกินการอยู่
ไม่ใช่แค่ท่านเจ้าเมืองผู้เดียวดอก พวกท่านทุกคนล้วนทำแบบท่านเจ้าเมืองทั้งสิ้น
ไม่ได้
ไอ้รอง ทำอะไร
อย่าถือสาเลยจ้ะยาย ที่ข้าทำเช่นนี้เพราะว่าข้ามีใจให้กับหลานยายดอก
อย่าถือสาเลยสิยายมานี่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 อยู่ตรงนี้ นางเต้ย อย่ามาทำเขินอายเช่นนี้นะ ชายมันจะได้ใจ
ได้ใจแล้วเยี่ยงไรแล้วยาย หากหมายถึงใจข้า เขาได้ไปนานเสียแล้ว
ข้าหมายถึงฝ่ายชายดอก หากมันได้ใจแล้ว มันก็จะหาโอกาสทำเช่นนี้อีก เข้าใจหรือไม่
ดีแท้ข้าอยากให้เขาทำอีก
นางเต้ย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  เอ็งอย่าเที่ยวพูดเช่นนี้เชียวนะ เอ็งจะเสียหายหลายตำลึงเชียวเข้าใจไหม
หาเข้าใจไม่ถึงเสียหายก็หาเป็นอันใด
โอ๊ย โอ๊ยนางเต้ยทำไมมันจะไม่เป็นวะ
ก็ข้าหามีเงินติดตัวสักตำลึงไม่หากชายจะเรียกค่าเสียหายข้าก็ไม่มีให้ดอก
นางเต้ย เอ็งนี่ช่างไร้เดียงสาจริงๆ ไปรีบเก็บของแล้วกลับไปครัว ไอ้รอง ยืนอยู่ทำไม ไปทำงานได้แล้วไปสิ ยัง นางเต้ย เก็บของ ข้าจะเป็นลม เร็ว
ท่านเจ้าเมืองขอรับ นางทองยังอยู่ หัวหมู่พาในมิ่งกับนางจันมาด้วยพลขำพาผู้ใหญ่เถิมมาแล้ว แล้วอย่างนี้ มาพร้อมกันอย่างนี้แล้วท่านเจ้าเมืองจะให้ใครเข้าพบก่อนขอรับ
ท่านเจ้าเมืองขอรับ ให้พามาพร้อมกันเสียทีเดียวเลยดีกว่าขอรับเจ้าเมืองเพราะมิน่าจะมีเรื่องอันใดหนักนะขอรับ
ได้ งั้นก็ให้เข้ามาพร้อมกันทุกคนเลย
ขอรับ
เชิญขึ้นมานั่งตรงนี้เลยพี่สาว
เจ้าค่ะ นั่นเจ้าหรือไม่ ไอ้พด มึง
เรื่องเก่านมนานปีเราท่านรู้ดีเรื่องขุนช้างขุนแผนเรื่องรักครั้งวัยรุ่นก็เรื่องเครื่องขุนสองขุนขุนแค้นขุนช้างเจ้าปัญญาคอยหาเวลายุ่งยิ่งชิงแฟนวันทองเจ้าคนซื่อ เอ้ยขุนช้างเลยตื้อเอามาครอบครองแทน
รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่ คนดีผีเกรงใจยังไงยังไงก็ไม่รอแร่คนชั่วเราต้องฟันให้มันสูญพันธุ์รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่
ศึกเหนือหรือศึกใต้บุกตะลุยคว้าชัยไปทั่วทุกแคว้นศึกรบไม่หวั่นใครศึกรักทำไมเจ็บใจสุดแค้นชาเสือต้องไว้ลายสตรีทั้งหลายต้องเชื่อใจขุนแผนมาสิเข้ามาใกล้ๆเอ้ยขุนแผนจะกอดเธอไว้แน่นๆ
แสนสถาน